สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ประธานปปง.เพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงพลตำรวจตรีเอกรักษ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินทั้งนี้สืบเนื่องจากศาลอาญาได้มีคำพิพากษาว่าพลตำรวจตรีเอกรักษ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และร่วมกันลักรถยนต์ของพันตำรวจเอกธิติสันหรืออดีตผู้กำกับโจ้ การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายมีพฤติกรรมฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนและอาจทำให้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ในการยื่นหนังสือครั้งนี้มีนายสุทธิศักดิ์สุมนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายและรองโฆษกประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นผู้รับมอบหนังสือ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะได้มีการพิสูจน์กันในศาลแล้วนะ ผลที่ออกมาเนี่ยนะครับก็เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่านะครับท่านรองเลขาธิการปปง.มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล็อกรถผู้กำกับโจ้นะครับรวมทั้งถุงเงินจำนวน2ถุงที่ คุณชูวิทย์ได้รับมอบมาจากพลตำรวจตรีออ่างกับพลตำรวจโทปปานะครับ ในคำพิพากษาศาลเขียนไว้ชัดเจน
ในกรณีที่ท่านไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะคะคือในคำพิพากษาของศาลระบุชัดไหมคะว่าท่านเกี่ยวบทบาทยังไง
ก็ได้รับโอนเงินจากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับนะคิง88นะครับแล้วก็สถานที่ตำรวจได้มีการจับกุมก็เป็นสถานที่ เป็นบริษัทของภรรยาของท่านรองเลขาธิการปปง.นะครับซึ่งจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแม้กระทั่งในทางคดีอาญาเนี่ยอาจจะยังไม่มีการดำเนินการก็ตามแต่จากหลักฐานที่เราได้มีการพิสูจน์กันในศาลแล้วนะครับก็มีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าศาลได้มีคำพิพากษาในการเขียนคำพิพากษาออกมายืนยันว่าท่านรองเลขาธิการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
เงินที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องประมาณกี่บาทคะ
จำนวน 560,000 นะครับ 560,000 ที่ศาลมีคำพิพากษาออกมา
560,000อันนี้คือเกิดขึ้นช่วงปีไหนคะ
ผมจำปีไม่ได้แต่ในคำพิพากษาศาลเขียนไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวท่านรองอ้างว่าเป็นค่าซื้อขายรถยนต์ซึ่งศาล ก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเป็นคำพูดลอยๆนะครับ
แสดงว่าเขาไม่มีหลักฐานที่ไปบ่งชี้ว่า560,000มาจากการซื้อขายรถ
ไม่มีหลักฐานใด มาจากการซื้อขายรถจริงนะครับเป็นคำพูดลอยๆนะครับ
มียอดนี้ยอดเดียวเหรอคะ
ที่ผมยื่นต่อศาลเนี่ยมียอดนี้ยอดเดียวนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของเจ้าที่ที่ต้องดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับ
แล้วทีนี้ตอนชั้นศาลนะคะท่านรองเขาได้มีการพูดไหมคะว่าไอ้ 560,000เนี่ยเป็นเงินหรือว่าโชว์หลักฐานอะไร
ไม่เลยครับเขาก็อ้างพูดลอยๆว่าเขาเป็นค่าซื้อขายรถยนต์ให้กับผู้บริหารของบริษัทที่ภรรยาเขาเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ในขณะนั้นครับซึ่งเป็นการพูดลอยๆครับไม่มีหลักฐานใดมายืนยัน เขาได้มีการเบิกความต่อศาลเนี่ยนะครับด้วยความเท็จหลายหลายประเด็นนะครับอย่างเช่นกรณีที่เขาอ้างว่าผมเนี่ยไปแถลงข่าวหน้ากองปราบเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาไม่สามารถสอบตุลาการศาลปกครองได้นะครับซึ่งเราก็ได้มีการนำหนังสือจากตุลาการศาลปกครองนะครับ ที่ศาลปกครองเนี่ยยืนยันว่าเขาสอบข้อเขียนตกนะครับไม่ได้เกิดจากการที่เรามีการแถลงข่าวเรื่องของเขาที่เกี่ยวข้องกับการลักรถของผู้กำกับโจ้แต่อย่างใดนะครับแม้กระทั่งอีกบุคคลหนึ่งที่เราได้มีการนำภาพนะครับนะ ลูกชายของสจ.ท่านหนึ่งที่ในต่างจังหวัดเนี่ยมาแสดง ต่อหน้า ผู้สื่อข่าวนะครับเขาก็ได้มีการเบิกความต่อศาลว่าเป็นเพราะผมเนี่ยทำให้ลูกชายของสจ.คนดังกล่าวเนี่ยเสียชีวิตจากการที่ผมเนี่ยนำภาพมาเปิดเผยซึ่งก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ หลายๆเรื่องที่เขามีการเบิกความเนี่ยเป็นการเบิกความโดยลอยๆแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดมาที่ทำให้ศาลเชื่อนะครับนะแม้แต่อย่างเดียว
เขามีบทบาทอะไรสำคัญกับเจ้าของเว็บพนันไหมคะเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติพี่น้อง
คือ ตัวเจ้าของเว็บเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเขาเคยมีการจับกุมเจ้าของเว็บเนี่ยที่ตอนเขาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ซึ่งผู้กำกับโจ้เล่าให้ผมฟังนะครับแล้วก็ ส่วนผู้ร่วมกระบวนการในการ ลักรถผู้กำกับโจ้เนี่ยก็เป็นมือขวาในการ ตอนที่เขาเป็นรองผู้บัญชาการภาค 6เนี่ยก็เป็นมือขวาของเขานะครับและปัจจุบันเนี่ยก็มาเป็นผู้จัดการ อาบอบนวดนะครับแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะเนี่ยอันนี้มันก็เกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเขาหมดครับทั้งหมดที่เราได้มีการนำสืบกันในศาลไปแล้วนะครับ
แสดงว่าเงิน560,000เกิดขึ้นตอนที่ท่านยังไม่ได้มาเป็นรองเลขาปปง
เกิดขึ้นตอนที่เป็นท่านรองผู้บัญชาการภาค 6นะครับในการรับเงินเว็บพนันออนไลน์แล้วคนแบบนี้เป็นข้าราชการแบบนี้ซึ่งเป็นสถานที่ปปงเนี่ยเป็นที่คาดหวังของพี่น้องประชาชน ในการต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยกับมาพฤติผิดโดยการ เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับทวีสินเนี่ยนะครับซึ่งท่านให้นโยบายในการให้ปปงเนี่ยทำการตรวจยึดอายัดทรัพย์ของพวกที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แต่เมื่อท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับเงินของเว็บพนันออนไลน์แล้วท่านจะยังจะมีหน้ามีตาลอยนวลอยู่ในสังคมมาอยู่ตำแหน่งรองเลขาธิการปปงซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติได้อย่างไรนะครับอันนี้คือเราได้มีการนำคำพิพากษามาครั้งนี้นะครับเป็นหลักฐานที่ยืนยันแล้วแล้วก็มีการพิสูจน์กันในศาลแล้ว
ควรใครตั้งคณะกรรมการ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้ทางปลัดชิงนะครับหรือท่านฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยได้มีการตั้งกรรมการสอบไปแล้วครั้งหนึ่งและอ้างว่า มีผู้ใหญ่ขอมานะครับแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดนะที่ยืนยันสนับสนุนแต่วันนี้เรามีคำพิพากษาศาลซึ่งนะครับศาลได้มีคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเที่ยวนี้ปลัดชิงหรือท่านฉัตรชัยพรหมเลิศหรือประธานปปงเนี่ย คงจะมาอ้างผู้ใหญ่ไม่ได้อีกแล้วนะครับว่าครั้งที่แล้วผู้ใหญ่ขอมาแต่ครั้งนี้ผมคิดว่าถ้าท่านไม่ทำตามอำนาจหน้าที่ที่ผมมาร้องนะครับผมก็ต้องมีการดำเนินการกับท่านตามกฎหมายเช่นเดียวกันกับที่ผมดำเนินการกับ ท่านรองเลขาธิการปปงนะครับ อันนี้ไม่ได้ขู่แต่ว่าผมก็บอกเลยว่าครั้งที่แล้วท่านพูดกับผมเองว่าผู้ใหญ่ขอมาแล้วก็นะครับไม่มีหลักฐานใดที่สนับสนุนแต่ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าท่านไม่ทำท่านก็ต้องเป็น ผู้ถูกกล่าวหาเองแล้วผมก็จะร้องที่ปปช.ด้วยนะครับฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับถ้าท่านไม่ทำนะครับ ก็ต้อง พูดถึงท่านว่าท่านเป็นประธานปปงหน่วยงานของปปงนะครับเป็นหน่วยงานที่ ถือว่ามีความสำคัญต่อประเทศชาติในเรื่องของการตรวจสอบการทุจริตเรื่องเงินที่ผิดกฎหมายนะครับและหากท่านเป็นประธานปปงแล้วลูกน้องท่านเนี่ยนะครับศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยท่านยังไม่ดำเนินการเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะแปลกใจนะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วท่าน เป็นผู้ที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยมอบหมายในการตรวจสอบทั้งบิ๊กต่อทั้งบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะแล้ววันนี้ นะครับลูกน้องของท่านที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านเองเนี่ยท่านกลับจะไม่ตรวจสอบเนี่ยผมว่ามันก็ผิดปกตินะครับ